ย่างปลาที่ได้มา ปลาสดๆเลยจ้ะ ปิ้งเนาะ รอปลาสุกก่อน สาวติ๊กค่อยไปตำถั่วจ้ะ ตำถั่วของเราตำใส่ปูดองจ้า นี่ ปลาแดกฉีกพร้อม ใส่มันเป็นตัวๆเลยจ้ะ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ฝนทั้งคืนเลยวันนี้ วันศุกร์
เมื่อคืนเนี่ยฝนเบิดคืน ค่อยแหน่แฮงแหน่ ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิม ไปยามโต่ง <coughs> ฝนตกกะน้ำมาดิ โอ้ ข้าวล้มกะ มันกะชูคอขึ้นได้คือเก่านะบ่าวเคนเนาะ
เออ ถ้ามันจะพาดอกรวงอ่ะ
อ๋อ ไปลุ้นกัน ปลาลงโต่งหน่อยหลายส่ำใด กะปู สาวติ๊กดองไว้ นี่ น้ำแฮงขนาดเลยจ้ะ เท่าที่จอดรถเมื่อกี้นี่ นาโคกเฮา ไฮ่นี่บ่ค่อยอยากงามปีใดปีนั้น น้ำก็ได้อยู่เด้ มันหังบ่งาม โอ้ น้ำ น้ำ หวังว่ามันจะไม่แตกอีกเด้อโต่งเฮา น้ำแฮงหลายมันก็พัดใบไม้มา เฮ็ดให้โต่งขาดได้จ้ะ มาแต่เมื่อคืนพุ้นน้ำก็ได้ บรรยากาศฝนไม่หยุดเลย ทางภาคเหนือพี่น้องก็สู้ๆเด้อจ้ะ ผู้ใดได้รับผลกระทบก็ได้ ภัยธรรมชาติเนาะ มันก็โพดปีนี้ก็ได้ ใช้คำว่าวิปโยคเลย ผู้ใดประสบภัยก็สู้ๆเด้อจ้า อึ๊บ โอ้ น้ำขนาด โอ้โห พุ้นนะ จ้า โต่ง โต่งพุ้นนะ แบบนี้ มันระบายยากจ้ะ เศษใบไม้ไปไอ้นั่นเลยแล้ว จนเป๋พี่น้องมึงแม่ โต่งจนเป๋ เออ น้ำแฮง อ่ะ เดี๋ยวซอยกันเคลียร์ขี้เหงื่อใบไม้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ปลาอะไรลงโต่งแล้วบ้าง พากันยามเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลาบ่ลงปานใด เด็ก ได้ส่ำนี้แหละ กะยะ ได้ส่ำนี้ก็เอาเมือปิ้งเนาะ บ่าวเคนเนาะ แล้วก็ได้ปลาค่อตัวนึง ใหญ่อยู่จ้ะ ส่ำแขนนี่แหละ นี่ นี่ นี่
โดดออก มันโดดออก
<laughs> อย่ามันโดดออก ของบ่มีงา ไป เมือทำเมนูจ้ะ สาวติ๊กสิปิ้งกินกับตำบักถั่ว กลับมาถึงบ้าน เราก็ทำการย่างปลาที่ได้มา ปลาสดๆเลยจ้ะ ปิ้งเนาะ เราปลาสุกกัน สาวติ๊กค่อยไปตำถั่วจ้ะ ระหว่างนี้ก็สิเลือกปลาที่ได้มานิดๆหน่อยๆ บ่หลายปานใด หมักไว้เอ็ดปลาแดกจ้ะบัดนี้ ตำถั่วของเราตำใส่ปูดองจ้า นี่ ปลาแดกฉีกพร้อม ใส่มาเป็นตัวๆเลยจ้ะ มา มาพี่น้องบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว เมนูเช้านี้ ปิ้งปลา ตำถั่ว
ผัดแตง
ใส่ไข่ เสียอย่าง บ่มีข้าวเหนียว มีแต่ข้าวหลุม
ปลาอะไรมั่งเนี่ย ปลากด ปลาเสื่อม ปลาขาว กดน้อย
ปูดอง
กุ้งเต็มท้องเลย กุ้งเต็มท้องเลย
ปลากดกุ้งเต็มท้องเลย ปูดองสาวติ๊กทำสุกเด้อจ้ะ เอาไปคั่วก่อน บ้านสาวติ๊กกินดิบบ่ได้ปู
มันดีนะปลา ขาว
ปลาขาวสร้อย หมักเกลืออย่างเดียว หวานมาก หวานหวานเค็มเค็ม มันเข้ากันคือหยังกับตำถั่ว
ฝนโหดขนาดเลยวันนี้ตกทั้งคืนทั้งวันนะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว แต่ว่ายังมืดอยู่
อืม มันยึดอ่ะ พักสักหน่อยเดี๋ยวก็ตกอีก
3-4 มื้อพุ่นมันมาเพิ่นว่ากรมอุตุบอก 13 14 15 16พุ่นแหละ
ใครแต่ อีสานบ้านเราบ่ค่อยมีภูเขา ทางเหนือภูเขาหลายเนาะน่ากลัวหน่อย ภูเขาแบบเป็นภูเขาดิน อยู่ภาคใต้เป็นภูเขา
หิน
หิน
จังหวะน้ำลดแหละสาวติ๊กเบิ่งข่าวฮะ
คือโคลนเนาะ
มีแต่ขี้ตมบัดนี้ขี้โคลน
ไหลมาท่วมเมืองเลย
อืม
ภัยธรรมชาติเนาะ ห้ามบ่ได้พี่น้อง ผ่านมันไปเอา คนไทยช่วยเหลือกันทุกฝ่ายอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ได้
บ่าวเคนสาวติ๊กก็ได้แค่ส่งกำลังใจเด้อจ้ะ
กำลังใจยอด
ช่วยได้ส่ำนี้ละ
เมื่อวานทาง อะไรกาชาดเนาะกาชาดพลสวรรค์เพิ่นก็มา เรี่ยไรหลายๆอย่างในตลาดเนาะ พอจะช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งประเทศแหละช่วยเหลือกันเนาะ นิดๆหน่อยๆ
เราต้องช่วยกันคนไทย
เออ
ยามเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกัน ยามบ่เดือดร้อนบ้านเมืองสงบสุขเราก็รบกันเองเพิ่นว่า
ธรรมชาติ แต่เหนือปีนี้โดนสองรอบเลยเนาะ
นักเพราะ
รอบแรกก็หนัก รอบสองมาอีก
รอบแรกเชียงใหม่บ่รอบช่วงนี้เชียงราย
นั่นแหละ นั่นแหละแต่มันอยู่ในโซนภาคเหนือหมดไง
เนาะ น้ำภูเขาเนาะมันเลยแบบ
ใช่ มาหลาย
บ้านเฮากับบางอำเภอก็ย่านนะติดแม่น้ำโขงเนาะ
เริ่มมีหนองคายแบบ
หนองคาย
น้ำโขงล้น
ไหลมาบึงกาฬไหลมานครพนมแหละมุกดาหาร อำเภอที่อยู่ใกล้ แม่น้ำโขงนั่นแหละ
ต้องระวังสักหน่อย
น้ำมันล้นตลิ่งล้นแม่น้ำโขงมันก็ไหลเข้าตามห้วยตามคลองเล็กน้อยค่ะ เฮ็ดให้ท่วมแบบ แต่บ้านสาวติ๊กหาไกล มาบ่ฮอด
หมดภาคเหนือภาคอีสาน
จักแหละ มันก็บ่แน่ของแบบนี้ค่ะ บางคนน่ะเกิดมาบ่เคยเจอก็ยังได้เจอ บ้านสาวติ๊กกับตัวไอ้แม่น้ำโขงเนี่ยห่างกันแค่ ถ้าท่าอุเทนก็ 20
16 โลบ่ 20
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ 16 โล
ห่างกับแม่น้ำโขง อำเภอโพนสวรรค์กับอำเภอท่าอุเทนนะเนาะ
16 โล
มันถามว่ามันท่วมอีหลี มันมาฮอดนะ มาตามห้วยค่ะ
ขึ้นมาตามห้วย
หมดภาคเหนือ มันล้นอีหลี
<coughs>
อากาศเย็น
อากาศเย็น
I love you.
I love you จาม
ปรากฏ
หมดภาคเหนือภาคอีสานก็พุ้นแหละ ไหลลงไปภาคกลางพุ้นแหละแบบนี้ น้ำปีนี้ภาคกลางเป็นตาหลายเนาะ น้ำเหนือหลายนี่แหละ รอลุ้น
เก็บหยังบ่ทันเลยเนาะ ถ้าเบิ่งข่าว
บ่ทัน
มันเตือนอยู่ มันเอาไวโพด ก็บ่คิดว่ามันสิสูงปานนั้นอีก
มันมา
บางคนในชั่วชีวิตน่ะเกิดมา 50 60 40 50 ยังบ่เคยเจอแบบนี้ มันท่วมแหละ แต่มันบ่ท่วมปานนี้หั้นนะ
ขึ้นเรื่อยๆ นิดๆ พอเฮาเก็บของได้เนาะ อันนี้มาตูมเดียวไปหมดเลย
เบิ่งข่าวรถกู้ภัย โอ้ เรือ
<laughs>
ยังพอจะ
ยังล่มเนาะ
น้ำพัดแฮงอยู่เลย มันเสียหายได้บัดนี้เนาะ ข้าวน้ำจำปาบ่ต้องเว้าถึง กำลังสิได้เก็บเกี่ยวคือนาปีก็ได้ ข้าวกำลังสิท้อง เจอน้ำฝนไปด้วย เรียบร้อย เน่าเลย เปื่อยเบิด เนื้อปลาหวานนี่ดี
ใช่
แต่ว่าปลารอบเนี่ยบ่ค่อยอยากลงแล้ว เพราะว่ามันลงหลายรอบแล้ว
ลงหลายรอบแล้ว
มันคุยกันว่ามันจะเบิดเลยเนาะ
ใช่
ตามนาตามห้วยเฮามันก็มันลงหลายรอบแล้วนะ
ลงหลายรอบ
มันก็อยากบางไปซั่นแหละ มันมาหลายคู่รอบมันไปบ่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าปลามันไม่ได้มาจากทางอื่นเนาะ มันอยู่ในไฮ่นาเฮาเนาะ
ปูนาบาเลย สาวติ๊กก็กินทีหลัง
ลงอีกทีเด้อ ลมหนาวมาเด้อ ปลาบืนคือเพิ่นเว้า
ถ้านาผู้ใดกว้างมันก็สิลงได้เรื่อยๆ หั้นแหละวะ ฉีกปลาแดก นัว
เมนูยามเช้า พาพี่น้องมายามโต่งยามลี้ บ่ไปก็อย่าโต่งแตก
มันไปเอาขี้เหงื่อออก
น้ำมันหลาย มันตกทั้งคืนเมื่อคืนนี่
ให้มีโต่งมีลี้อยู่ห้วยใหญ่เนาะ ก็สิได้ปลาใหญ่เนาะ
ไปไง
ปลาค่อปลาตัวใหญ่ๆ นะ
มันก็ทำยากเหมือนกัน น้ำมันแห้ง
โอ้ กินข้าวเว้ย อาหารจากปลาลงโต่งของเรา ปิ้งปลาตำถั่วตำนี่ก็แซ่บแล้ว อาหารบ้านๆ เฮา มาบ่าวเคนลาพี่น้องเลย ยั่วพี่น้องส่ำนี่แหละ พาไปยามโต่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า